มุ้งจีบเจ้แอนสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะเด้อวันนี้นะคะเราก็มาทอดกฐินที่บ้านเกิดของเจ๊แอนเองนะคะ ก็เนี่ยค่ะต้นกฐินของเจ๊แอนนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเนาะเราไปทอดที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งมานะคะ วันนี้เราก็มาทอดที่จังหวัดอุบลนะคะ ที่บ้านเกิดเจ๊แอนเองนะคะ พิธียังไม่เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊แอนกลับไปดูนะคะ นี่ค่ะกำลังจะถวายนะคะ นี่ค่ะที่บ้านเกิดเจ๊แอนเองนะคะ วันนี้ชาวบ้านเขาก็มารวมตัวกันนะคะทอดกฐินเนาะค่ะเนาะก็เป็นบ้านบ่ได้ใหญ่เนาะค่ะเนาะเป็นบ้านน้อยๆเนาะค่ะเนาะแต่ก็คือ เราก็ทำกฐินมานะคะ มีฮอดแขกรับเชิญนะคะเด้อ
เตรียมกรวดน้ำรับพรได้โยม ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
กาเลชตันติสปัญญาวรั
โยเวตมัจจรากาเลนะทินังอริเยสุ
สุจุปุเตสุตาติสุวิปัสสันนมนานาสวิปุลาโหติทักขินาเยกาตานุโม
ทันติเว
ยามัจจังกโรติวานะเตนะทักขิณาโอนาเตปิปุญญาสภากิโนตัสมาคเต อัปปติวานะจิตโตยาตนิ นังมหาปรังปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทโหติปานินันติ ชยเสติธนังลาภังโสติภะคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังโลทีจะยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต ชยันโตโพธิยาโมเลสักกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยสุชยมังคะเรอปราชิตปันรังเกสีเสปทวิปุคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขนาสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทังขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทังขินังปทังขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทังขินาปทังขินานิกัตตวานรปันตันเทปทังขิเน
เอาไหว้พระบาทให้ได้โยม นะ ก็ดีแล้ว
นะ โม เตรียมตัวไหว้พระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ทอดกฐินนะคะพิธีตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เก็บต้นเงินมาเด้อต้นเงินเก็บของไผ่ของมันเด้อเด้อ
พิธีก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ วันนี้เอาบุญมาฝากด้วยกันนะเอาบุญมาฝากด้วยกันทุกคนนะคะก็
เก็บหลักกันนะ คณะกรรมการถุงพลาสติกไปแจกอีกนะ
ท้ายคลิปนี้ขอ
เก็บเอาแล้วก็
ให้พ่อแม่ทุกคนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ใส่ แน่ว่าจะถวายยกมาถวายก่อนนะเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์มุ้งจีบเจแอนเด้
ก็หลงยก ยกไปถวายผู้บาทก่อนนะยกไปถวาย
อค่ะ กำลังจะถวายต้นกฐินนะคะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนนะคะเด้อ
ยกมาถวายอาจารย์ก่อนจะ รับถึง โอ้ ลัดขาดตอนไปเลยเนาะ
สวัสดีค่ะ
ลัดขาดตอนไปเลย